คุณป้าคุณน้าพาหลานไปหาคุณหมอแล้วบอกว่ารอหมอนานมากๆพอเจอหมอพยาบาลก็บอกว่าเอาทนมาได้3วันแล้วทนอีกหน่อยก็แล้วกัน
อืม โอ้
สุดท้ายเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมโรงพยาบาลด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาไปดูต้นเรื่องกันหน่อยนะครับหลังจากที่เอาเรื่องราวแล้วก็รูปภาพบางส่วนครับมาโพสต์ใน Facebook ลักษณะคือไม่พอใจการให้บริการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์เพราะว่าปล่อยให้คนไข้เนี่ยรอนานมากๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็พูดจาประชดด้วยบอกเอารอมาได้3วันแล้วก็รอต่อไปนะทนต่อไปทีมข่าวของเราครับติดต่อไปหาเจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณก้อยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า7ตุลาคมที่ผ่านมาพาหลานชายวัย17และหลานสาววัย15ปีไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหลานชายเนี่ยมีอาการไข้สูงหนาวสั่นแล้วก็มีหนองในหู
ครับ
ส่วนหลานสาวครับมีอาการไข้น้ำมูกไหลไอเจ็บคอไปถึงโรงพยาบาลตั้งแต่6โมงเช้าคิวแรกเลยครับแต่ไปถึงปุ๊บไม่มีหมอแม้แต่คนเดียวมีแค่พนักงานเวรเปลผู้ชาย1คนก็เดินไปถามเจ้าหน้าที่เวรเปลบอกว่าเมื่อไหร่หมอจะมาเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าประมาณ 8-9 โมงแหละหมอถึงจะมาเขาก็ถามว่าน้องเป็นอะไรเป็นมากี่วันแล้ว ก็เลยตอบกลับไปบอกอ๋อหลานเป็นมา3วันแล้วหลานชายเนี่ยเขาป่วยมา3วันแล้วเขาทนเขาไม่ยอมมาหาหมอ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาเอาเป็นมา3วันยังทนไหวก็ทนต่ออีกหน่อยก็แล้วกันคงจะไม่เป็นอะไรมาก ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับแต่ก็ต้องนั่งรอหมอต่อรอจนกระทั่ง10โมงเช้าได้คิวเข้าตรวจ
อืม
เข้าไปไม่ถึง1นาที
ฮะ
หมอบอกเดี๋ยวคุณไปรับยานะ
เออ
รอรับยาถึงตอนเที่ยง ยาที่ได้เนี่ยก็คือยาแก้ไข้แล้วก็ยาแก้อักเสบส่วนตัวมองว่าโรงพยาบาลควรจะปรับปรุงการให้บริการมากกว่านี้ครับ
เป็นที่เขาจะบอกว่าคือพูดดีๆเราเป็นฝ่ายบริการใช่ไหมคะคือพูดดีๆว่าทนรอก่อนนะครับหรือเอาเปลมาให้นอนเอาอะไรมาให้นอนก่อนไอ้นี่เขาพูดเลยว่าทนมาแล้ว3 วันทนต่อไปรอหมอ3 วันยังทนมาแล้วคือหนูก็ไม่ค่อยพอใจคำนี้ค่ะที่หนูเช็ดไปบอกว่ามันเงียบจริงๆไม่มีหมอปกตินะคะน่าจะห้องฉุกเฉินน่าจะมีหมออยู่
ไป
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเคสหนักมันจะมาช่วงไหนใช่ไหมคะห้องฉุกเฉินนะมันต้องมีอยู่อันนี้ไม่มีเลยถ้าคนตายก็ตายไปเลยค่ะไม่ต้องไปหาหมอหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเขาไข้ขึ้นหนักจนแบบว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็ใครจะช่วยในตอนนั้น
ใช่ ถ้าช็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่านี่เป็นข้อมูลฝั่งของคนไข้ฝ่ายเดียวนะครับเดี๋ยวคงต้องให้ความเป็นธรรมกับโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเรื่องนี้สาธารณสุขของจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ออกมาชี้แจงในเบื้องต้นสั่งการให้ผอ.ของโรงพยาบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมีปัญหาจุดไหนจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไงเดี๋ยวจะสรุปแล้วก็ส่งเรื่องมาทางสาธารณสุขจังหวัดครับ
ครับ
ให้ท่านผอ.โรงพยาบาลเนี่ยไปดูแล ไปปรับระบบหนึ่งเนาะปรับระบบของโรงพยาบาลว่ามันมีประเด็นอะไร ทำไมมันถึงมีปัญหา มันมีปัญหาอยู่ที่กระบวนการไหน แล้วก็การสื่อสารเป็นยังไงเนาะผู้ที่ก็มีปัญหาทุกข์ร้อนน่ะคนที่เขาพูดน่ะคนที่เขาโพสต์น่ะเขาเนี่ย มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมที่จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยปรับระบบให้มันดีขึ้นควรจะเชิญเขามา ให้ข้อมูล แล้วก็พูดคุยกันว่ามีประเด็นอะไรที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง เราจะได้เอาไปสู่การปรับระบบและสร้างความเข้าใจกันในพื้นที่
เดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลชี้แจงก่อนนะฮะ
คือเห็นใจนะคุณหมอคุณพยาบาลที่งานเยอะแต่ว่าถ้าเกิดการบริการเนี่ยดีใจเข้าใจเรานะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านก็พิมพ์เข้ามานะว่าโรงพยาบาลบางที่ก็ไม่ค่อยน่ารักบางที่ก็ดีมากๆนะครับ
ครับ
วันดี
สนุกฟรี
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้